อะไร เขาไปแห่บุญบั้งไฟนี่หว่า น่าดูน่าสน คนก็เลยมาเบิ่งหลายนะคะเนาะ ไปแห่นาคแห่หยัง คนก็อยากเห็นประเพณีของเฮานะคะ เขาก็มาเบิ่ง แต่ถ้าเรามานั่งคุย คุย คุย คุยอยู่นี่ล่ะ นั่ง โอ้ย กูเมื่อย กูก็สิไปเฮ็ดนา จักมึงเว้าอิหยังแวบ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 อยู่ เขาก็สิบ่มาเบิ่งเฮาเด้ ถ้าเขาบ่มาฮักเฮาอีหลีเนาะค่ะเนาะ มาแซวมาเล่นกันเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าช่องไหนที่เขาสอน ช่องที่อาจารย์ที่เขาสอน คนที่อยากได้ความรู้จริงๆ เขาก็มาเอาความรู้จากอาจารย์ เขาก็สิตั้งใจมาฟัง ตั้งใจมาเบิ่งอาจารย์ ตั้งใจมาจดเอา ว่าเฮ็ดจั่งใด มาถาม ค่อยมาถามอาจารย์ว่า อาจารย์ เด็กน้อยเข้าไปนี่ผิดบ่ อาจารย์แบบนี้แบบนี้ผิดบ่ เขาก็จะมา เข้ามาหาเฮา เข้ามาถามเฮาเนาะ แต่ถ้าเฮาไลฟ์สดสะสมชั่วโมงอยู่ แม่กาสะลองแนะนำเลยว่าไลฟ์สดหนึ่ง ร้องเพลงหรือฟ้อนหรือเต้นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮามานั่งเว้าอยู่ เพื่อนเข้าไปให้กำลังใจเรา ไผล่ะสิไปนั่งเฝ้าเจ้า 1 ชั่วโมง ข้อยเฝ้าเจ้า 1 ชั่วโมงแล้ว ข้อยก็ต้องไปเฝ้าบ้านอื่นอีก 1 ชั่วโมง ข้อยสิได้เฮ็ดเวียกบ่ล่ะ บ่ แต่ข้อยจะไปแช่สวัสดีแล้วกดไลค์ให้ 5 นาที 6 นาที 1 นาที 100 คนไปคนละ 1 นาทีก็ได้ 1 ชั่วโมงกับอีก 40 นาที นั่น มันได้น้อยไหม มันได้น้อยเนาะค่ะเนาะ ยอดเงินก็ได้น้อยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ มันก็เลยเป็นแบบนี้ อยากให้ทุกคนเนาะค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาจั่งสิได้เงิน เล่น เล่นให้ได้เงินเนาะค่ะเนาะ อย่าสิเล่นเอาความมัน เอาความสนุกสนานเนาะค่ะเนาะ บางช่องไลฟ์สดเนาะค่ะ บางช่อง สวัสดีค่ะ น้องออมสิน บางครั้งเนาะค่ะ ไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ ที่เขาไปเขาเฝ้ากันไหมค่ะ อย่างแม่กาสะลองเป็นสาว อาจจะมีหนุ่มๆเข้ามาสี่ห้าคน พิมพ์คอมเมนต์กันเนาะค่ะเนาะ เขาอยู่ตั้งแต่ขึ้นไลฟ์เลยนะ ก็คุยกันไป คุยกันมา แซวหยอกกันไป สนุกสนาน 10 คนอยู่กับเราตั้งแต่นาทีแรกเลย หลังจากที่แม่กาสะลองจบไลฟ์ แม่กาสะลองก็ได้ 10 นาที ได้ 10 นาทีเลยดิพี่น้อง ได้ 10 นาทีเนาะค่ะเนาะ ให้เอาหลักความเป็นจริงเป็นที่ตั้งเนาะค่ะเนาะ เอาหลักความเป็นจริงเป็นที่ตั้ง มาเบิ่งว่าแม่กาสะลองเว้าเป็นความจริงบ่นะคะเนาะ คนที่สะสมชั่วโมงนั่นแหละค่ะ แม่กาสะลองทำสองบ้าน ผ่านสองบ้านนะคะ หลังที่สามกำลังสิขึ้นเนาะค่ะเนาะ ผ่านแล้วต้องขอพินไหม ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องขอพินเด้อ ใส่พินตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮ็ดมาแล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ช่องที่สองใช้พินตัวเดียวกันเนาะค่ะ เอาเบิ่งยอดใดดี เอายอดใด เอายอดใดน้อย ยอดใดหลายเนาะค่ะ ช่องนี้ไม่ได้ทำ ไม่ได้สร้างเด้อ ช่องนี้เฮ็ดผิดนะคะเนาะ ลองเอาช่องนี้สิ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ 17 เดี๋ยวเอา 16 เห็นไหม 16 ยอดดูพี่น้อง เอาชั่วโมงหนึ่งดีกว่านี่ ชั่วโมงหนึ่ง เห็นไหม ไลฟ์สด 1 ชั่วโมง เห็นไหมคะ กดเข้าไปดูซิ ไลฟ์สด 1 ชั่วโมง เห็นไหม 1 ชั่วโมง แม่กาสะลอง มีคนกดถูกใจแค่สาม มีคนกดถูกใจแค่สาม 1 ชั่วโมงเนาะ ได้ชั่วโมงหรือยัง ไม่ได้ชั่วโมงเลย เป็นศูนย์ เห็นบ่พี่น้อง บ่ได้ชั่วโมงเลยเป็นศูนย์เนาะค่ะเนาะ ให้เฮามาเปรียบเทียบเอาค่ะ เฮาจะเฮ็ดเสียเวลาพี่น้อง ให้เฮาเฮ็ดได้เงินเนาะค่ะเนาะ เฮาจะเฮ็ดเสียเวลาเด้อ มีใครสิถามอีหยังบ่ค่ะ ไม่มีใครถามพี่น้อง บ่มีผู้ใดถาม แม่กาสะลองก็เว้าอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ สำหรับไลฟ์สดก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาอีกบ่ คุณกิตเข้ามาไม่ทันเนาะ คุณหนูจันทร์หรือคุณกิตเนาะ มาไม่ทัน จะ คุณกิต คุณกิตหรือใคร มาพูดถึงไลฟ์สด กดไปไลฟ์สดธรรมดาเรานี่แหละค่ะ ช่องไลฟ์สดเราธรรมดาธรรมดาเรานี่แหละ เดี๋ยวนะคะ ช่องไลฟ์สดเราธรรมดาธรรมดาเรานี่แหละค่ะ กดแบบนี้บ่ ผู้ใดที่ไลฟ์สดไลฟ์แบบนี้บ่ ไลฟ์แบบนี้เนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็กดดินสอไปค่ะพี่น้อง กดดินสอนี่แหละค่ะ เลือกค่ะ เลือก ทันบ่ทัน บอกเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ไปที่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ แล้วก็กดออก หลังจากนั้นเลื่อนขึ้นไปค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ เห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็กดออกไปค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็กดรับทราบ ทันบ่ทัน จดไว้เด้อ ทันบ่ทัน กดไว้